ความโปร่งใสจะได้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับอย่าให้มันครอบงำเรา
หัน หันมาทางนี้เลยครับหันมาทางกล้องหน่อยครับ
ครับอ้าวรับกล้องเลยครับ
ก็วันนี้หลังจากที่เข้าไปพูดคุย นะครับก็มีตัวแทนจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมีตัวแทนจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับเป็นรองนายแพทย์ใหญ่แล้วก็นายแพทย์ที่ทำการรักษาคุณทักษิณชินวัตร ก็ได้สอบถามถึงอาการป่วยว่าณวันนี้ อาการป่วยของ ผู้ต้องขังทักษิณชินวัตรนี่ อยู่ในขั้นวิกฤตหรือไม่ นะครับแล้วมีความจำเป็นขนาดไหนที่ตอนนี้ต้อง นอนรัก นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งแพทย์ก็ชี้แจงบอกว่า อาการป่วยของนักโทษทักษิณชินวัตรนั้นเป็นอาการป่วย แบบขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี นะครับเดี๋ยวก็มีขั้นวิกฤตเดี๋ยวก็หาย ซึ่งพวกเราเองก็ ไม่ค่อยเชื่อประเด็นนี้เพราะว่า หนึ่งร้อย เจ็ดสิบกว่าวันที่ทำการรักษาตัวมานะครับบ้างก็ว่าฟื้นตัวก่อนหน้านี้กรมราชทัณฑ์ชี้แจง บอกว่า สามารถ หายป่วยแล้วแล้วก็เฝ้าอาการเป็นพิเศษเท่านั้นนะครับ คือตอน ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยกรมราชทัณฑ์ชี้แจงว่าเฝ้าระวังอาการเป็นพิเศษแต่วันนี้คุณหมอกลับบอกว่าอาการป่วยเนี่ยเป็นแบบสวิงคือเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีทำให้ข้อมูลตรงนี้ไม่ไม่มีความชัดเจน นะครับรวมทั้งเราสอบถามถึงว่า เอ่อถ้า จะขอเข้าไปเยี่ยมบริเวณชั้นสี่ได้หรือไม่ซึ่งก็นายแพทย์ใหญ่ก็ ไม่อนุญาตนะครับ ส่วนอื่นก็ ไม่มีความคืบหน้าเพราะเราสอบถามอะไรไปก็ โยนไปที่กรมราชทัณฑ์ นะครับซึ่งประเด็นที่เราถามเรื่องว่าทำไมคุณหมอบอกว่าคุณทักษิณชินวัตรต้องนอนรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ คุณหมอก็ยืนยันว่าไม่ได้พูดประเด็นนั้นนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า ว่าทางโรงพยาบาลตำรวจโกหกหรือว่ากรมราชทัณฑ์โกหกเพราะกรมราชทัณฑ์บอกว่าที่ต้องให้รักษาตัวต่อเพราะคุณหมอเสนอไป แต่พอเราถามคุณหมอคุณหมอบอกอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ มันกลายเป็นว่าคุณโยนกันไปโยนกันมามันทำให้สังคมสับสนณปัจจุบันเพราะการที่หน่วยงานราชการไม่ว่าราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจตอบแบบนี้แหละครับ
แล้วกล้องวงจรปิดที่เรามามอบให้อะค่ะ เรามีวัตถุประสงค์ยังไงคะที่เอามาให้ทางโรงพยาบาลตำรวจ
คือคือกรณีกล้องวงจรปิดเหมือนที่ผมได้เรียนนะครับว่า ทางโรงพยาบาลตำรวจแจ้งว่าไม่สามารถบันทึกภาพทั้งผู้มาเยี่ยมแล้วก็บันทึกภาพของ ตัวนักโทษเองซึ่งโดยปกติการคุมขังนักโทษในเรือนจำมันต้องมีการบันทึกภาพกล้องวงจรปิดทั่วทุกบริเวณของเรือนจำนะครับแต่วันนี้มาพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจอ้างว่ากล้องวงจรปิดเสีย วันนี้เราก็เลยนำกล้องวงจรปิดมาบริจาคเพื่อให้บันทึกภาพนักโทษชายทักษิณว่าอยู่ในอยู่ในโรงพยาบาลอาการกิริยาเป็นยังไงบ้าง อาการป่วยเป็นยังไงบ้าง เพื่อเป็นข้อมูลของแพทย์ของราชทัณฑ์เองในการไปยืนยันข้อเท็จจริงว่าณปัจจุบันนักโทษชายทักษิณมีอาการเป็นยังไงไงครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าทางด้านของเอ่อผู้ป่วยอะค่ะ ไม่อยากให้มีการชี้แจงหรืออะไรเงี้ยค่ะ การที่เราเอากล้องวงจรปิดมามอบให้ มันเหมือนเป็นการละเมิดสิทธิของเขา
เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของโรงพยาบาลในการติดอยู่แล้วราชทัณฑ์เองก็มีกล้องวงจรปิดในเรือนจำนะครับมันเป็นเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยเราไม่ได้บอกว่าติดกล้องวงจรปิดแล้วนำภาพเหล่านั้นออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณะ คือกรรมาธิการเคยมาตรวจเรื่องนี้แล้วกลายเป็นว่ากล้องวงจรปิดดังนั้น เมื่อไม่มีงบรักษาพี่น้องประชาชนก็ก็ยินดีในการบริจาคกล้องวงจรปิดถ้าอยากได้เพิ่มเราก็จะขอบริจาคเพิ่มจากพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วหลังวันที่ สิบแปด เราจะมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างไหมคะ
เรายังชุมนุมต่ออยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับยังมีการพักค้างเคลื่อนไหวด้วยการชุมนุมต่อหลังจากที่มีการพักโทษเราก็จะรณรงค์เรื่องของ ให้ปปชได้ตรวจสอบข้าราชการที่เราไปยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งปปชก็ ตอนนี้เร่งดำเนินการวันศุกร์นี้ก็จะเรียกนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเข้าไปชี้แจงที่ที่ปปชนะครับหลังจากวันศุกร์ นะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะไปสอบถามปปชว่าเรื่องนี้มันคืบหน้าไปอะไรแบบไหนยังไงการสอบนายแพทย์จากโรงพยาบาลไปถึงไหนยังไงต่อไป
ได้มีการสอบถามทางแพทย์ไหมคะว่าอาการคุณทักษิณณตอนเนี้ย ถ้าได้รับพักโทษแล้วอะอาการสามารถที่จะแบบกลับไปอยู่ที่บ้านได้หรือยังหรือต้องอยู่คุม
ข้อ ข้อนี้ผมถามแพทย์ว่า กรณีที่บอกว่าขึ้นขึ้นลงลงหมายความว่าอาการของโทษชายทักษิณขึ้นขึ้นลงลงพอถึงวันที่สิบแปด อาการของคุณทักษิณจะลงแบบสามารถเดินปอกลับบ้านได้ได้เลยหรือไม่ ทางหมอก็แจ้งแค่ว่าไม่สามารถยืนยันได้แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าจะเดินปอแบบคนปกติทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คปท.และพี่น้องประชาชนสงสัยไงครับว่า แจ้งว่าป่วย แจ้งว่าวิกฤตแต่พอถึงวันที่สิบแปดเดินกลับบ้านแบบคนปกติทั่วไปนะฮะอันนี้นี่ได้สอบถามอยู่ครับ
คือคำชี้แจงของหมอของหมอใช้คำว่าเป็นลักษณะไม่ปกติเป็นการป่วยที่ไม่ปกติดังนั้นผมเรียกร้องสังคมช่วยจับตามองหลังจากวันที่สิบแปด ว่าคุณทักษิณได้รับการพักโทษแล้วจะกลับมาปกติเลยหรือไม่คือเราไม่เชื่ออยู่ดีๆวิกฤตไม่ปกติแล้วสิบแปดจะหายป่วยปุ๊บปั๊บเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับดังนั้นวิงวอนสังคมแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันจับจับตาดูเรื่องนี้นะครับ
สุดยอดแหนมยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคนไปเป็นที่เรียบร้อยรสชาติไม่ต้องพูดถึงกันนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูชิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละสองเม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สิบชิ้นด้วยกันในหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้หมูสดสดหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคนอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคนได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมส่งผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้า ขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคนผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ